สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden นะคะ วันนี้นกจะมารีวิวแมมลูกกอล์ฟ ที่ขยับไซส์กระถางเปลี่ยนกระถางจาก 2 นิ้ว วันนี้ครบ 1 ปีกับอีก 6 เดือนค่ะ มาดูกันว่าขนาดจะเพิ่มขนาดไหนนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ขยับไซส์มา 2 รอบนี้แล้วนะคะ สำหรับต้นนี้ดอกเขายังไม่เคยออกค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป เป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ชื่อว่าแมมลูกกอล์ฟที่ไม่จำเป็นจะต้องดูดอก แค่เห็นรูปทรง เห็นหนามของเขาเนี่ยก็สวยมากแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นกเคยทำคลิปรีวิวแมมลูกกอล์ฟไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชม เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยค่ะ สำหรับแมมลูกกอล์ฟนะคะ ก็มีสายพันธุ์แยกย่อยอีกหลายสายพันธุ์ค่ะ และวิธีการเลือกซื้อแมมลูกกอล์ฟนะคะ ก็ให้เลือกที่มีขนหนามแน่นๆค่ะ ไม่แหว่งหรือว่าไม่ห่างนะคะ เพราะว่านั่นหมายความว่าเขาแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนั่นเองค่ะ วิธีจะเลี้ยงแมมลูกกอล์ฟให้ขนหนามสวยๆนะคะ แน่นอนเลยว่าแสงแดดเนี่ยสำคัญมากๆ แดดนะคะจะต้องชั่วโมงยาวๆ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ถ้าชั่วโมงแดดน้อย ขนจะไม่สวยนะคะ เขาเรียกว่าตุ่มหนามก็จะห่าง ขนก็จะไม่สวยนะคะ ไม่มีฟอร์มเป็นลูกกอล์ฟนั่นเองค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นกอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ ได้นำไปปรับใช้ก็คือ มันเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ถ้าเห็นว่าโตแล้วก็แน่นกระถางแล้วนะคะสำหรับตัวนกเองนกจะเปลี่ยนดินให้ทุกๆ 1 ปีครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่โตแน่นกระถางเราก็ขยับไซส์กระถางค่ะ ถ้าเราเลี้ยงต้นเล็กๆอยู่นะคะ ก็ค่อยๆเลี้ยง ค่อยๆขยับไซส์กระถางไปทีละนิดค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ฟอร์มที่เป็นต้นโตๆแบบนี้ได้เองนะคะ สำหรับราคาของแมมลูกกอล์ฟนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แยกย่อยนะคะ บางสายพันธุ์ราคาสูงเพราะว่าหาค่อนข้างยากนะคะ กอล์ฟก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ค่อนข้างโตช้าค่ะ แต่ก็ให้ดอกได้เร็ว ส่วนมากจะเป็นไม้ชำหน่อนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ก็เติบโตจากหน่อเล็กๆค่ะ ให้ดอกนะคะ สีของดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้ม ดอกเล็กๆ สามารถออกดอกได้ทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆดอกค่ะ เดี๋ยวถ้าออกดอกแล้วยังไงนกจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับแคคตัสสวยๆ ในช่อง Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ